Okay, I see inside
โอเคครับ ตอนนี้
Okay.
อยู่ที่ท้ายถ้ำทรายทองแล้วครับ
Careful.
เหมือนจะสุดถ้ำแล้ว แต่ยังไม่สุดเพราะสามารถมุดไปต่อได้อีก ซึ่งนักสำรวจก็กำลังจะมุดลงไปอีกครับ ว่าถ้ามุดลงไปก็จะเจอทางไปต่อ แล้วมีน้ำอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ก็เติมพลังกันก่อนครับ นี่ถ่ายรอบเดียวเลยนะครับ เพราะถ้ามุดไปแล้วมือจะเละเลอะเลน <laughs> นะครับบรรยากาศท้ายถ้ำทรายทอง นี่ครับระดับน้ำ
You see?
จะเห็นเลยครับว่าท่วมสูงประมาณ 3-4 เมตรนะครับ หินสีของหินต่างกันชัดเจนครับ เพราะว่าน้ำ
Maybe just block.
ท่วม
Can easy.
It's still numb here. Oh.
Hey, my friend, some hole is very down.
Hello?
About 20 meters. You hope
New?
New. This way. Have sand. Have sand in bottom. Wow.
ครับตอนนี้
Okay.
เราอยู่ที่ท้ายถ้ำทรายทองนะครับลักษณะมันจะเหมือนกับหินถล่มลงมาผิดทาง
Oh, yeah.
แต่ว่ายังมีทางไป ได้ต่อ
It's going into the big chamber. I see the...
ซึ่งตอนนี้จาก
Can or cannot?
สุดทางท้ายถ้ำ ด้านล่างครับเรา
Wait a minute.
Okay.
ปีนขึ้นมา ประมาณ
No, is it going to the big chamber?
เกือบ 10 เมตรนะครับ ปีนขึ้นมาแล้วก็
Now careful.
พบกับ
Okay.
There's some loose.
ปล่องใหม่ท้ายถ้ำทรายทอง ซึ่ง
Oh.
พี่รักก็ลงไปกับมิสเตอร์เวิร์แล้วครับ
Careful, my friend.
You can go down.
อันนี้เป็นไอ
It's
ความร้อน
Small.
small. Can we have a look?
จากร่างกายนะ ครับ
I want open.
เพราะอากาศตรงนี้
Let's have a look.
This?
ค่อนข้างเย็น
Yeah, down.
แล้วก็
This?
Yeah, go down.
การ ปีนขึ้นมาก็ใช้พละ
I follow you.
Okay.
กำลังอยู่ครับ ก็เลย
Chain body.
หายใจค่อนข้างแรง
Huh?
แล้วก็เป็น
Chain body. Okay, you down.
ไอความร้อน
Yeah. Oh.
ไปไหนกันแล้วครับ นักสำรวจทั้งสองท่านผมไปลงไปดูว่าโอ้นั่นแหละฮะ
Okay.
ลึกมากครับ ลึกประมาณเป็น10 เมตรอยู่ฮะโอ้แล้วลุงจะรอดได้ไหมนะครับเนี่ย
Oh, big chamber, my friend.
พี่รักบอกว่าลงไปเจอโถงใหญ่ครับด้านล่าง
Big room. Yeah.
ซึ่งผม ก็คงจะต้องปีนตามลงไป
You can see this? Very big room.
You think he's the same one?
Huh?
You think he's the same we just
Same outside?
outside, you think, or different?
ตอนลงไม่ยากแล้วนะครับ
เบิ้มดูข้างนอกนี่เห็นแสงไฟฉายไหม
สักครู่
ดูข้างนอกนะดูโถงข้างนอกท้ายถ้ำเห็นแสงไฟฉายไหม เห็นไหม เห็นเปล่า
เห็น
เห็นไหม
เห็น
เห็นเปล่า
เห็น
โอ้เบิ้ม can see.
Can see light.
Yeah, I think so.
Oh my god.
I think so. How this go down? Yeah?
เห็นใช่ไหม
เห็น เชื่อมต่อด้านล่าง
Yeah.
ถ่ายคลิปให้เห็นถึงความยากลำบากในการสำรวจแต่ละครั้งนะครับ ทั้งมุดทั้งปีน นี่นะครับสองนักสำรวจคู่หู พี่รักกับลุงเวิร์น
ไปแล้วเวิร์ดไปแล้ว
What the fuck?
แกถามว่า ฟักไว้ทำแกงอะไรนะครับของคนไทยนะฮะ
Okay, now you see. Up difficult. Oh,
ผมแนะนำว่า ทำแกงจืดหมูสับดีกว่านะครับถ้าฟัก
big chamber.
Oh. And spend any time we like. Fine.
น่าประหลาดใจครับ สุดท้ายถ้ำทรายทองเราพบกับรากไม้ ใหญ่มากครับ ซึ่งน่าจะหมายความว่า มีต้นไม้อยู่ด้านบน อย่างรากลึกลงมาถึงถ้ำแล้วก็นี่ฮะมียุงด้วยครับยุงค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวเอาให้ดู
ตอนนี้พี่รักกับลุงเวิร์นกำลัง ออกมาจากปล่อง ท้ายถ้ำทรายทอง ขึ้นค่อนข้างยากลำบากครับ เล็กมากครับทางแคบ
ข้างหลังมีแต่รอย
Huh?
No in back.
Hey. Oh.
แคบมากครับ
ไปบ้านเมียบ่นข้างหลังมีแต่รอยเหมือนรอยเล็บ
Come on, Pumpui.
ปุ้มปุ้ยอ้วน
Pumpui. Mr. Pumpui.
โอ้ นี่เดี๋ยวให้ดูอะไร อันนี้ท้ายถ้ำทรายทองอะความลึกประมาณเกือบกิโล ละเจอบางรู
<laughs> รากไม้ครับ
ใช่เจอบางรูไอ้รากไม้ไม่เท่าไหร่รากไม้ขนาดใหญ่ด้วย ไอ้อันนี้ฝอยรากเล็กมัน
รากแก้วนะ
เออเจอรากแก้วอันใหญ่ด้วยอันเท่านิ้วโป้งอ่ะ นี่ท้ายถ้ำนะ
แล้วก็มียุงเยอะด้วยนะ mosquito
So we have about,
Please say something, Mr. Word.
this is a tree, this is a
เอ็ด ไข่
Kai nog,
อ่าฮะนี่
and
เปลือกไข่
นี่
we climb about 20 meters, 20 met, and you can see the tree roots coming through, and we find an egg and shell.
เปลือก
So it must be very close to the surface, very, very close.
หอย
นี่ก็ไข่เหมือนกันนี่
You can explain very close.
แล้ว ก็เจอแมลง
อ๋อคือ เจออย่างที่ลุงเวิร์ดบอกแล้วก็ทางปิดมากทางปิด very close ก็คือทางปิด แต่เจอรูทางไปต่อ So again
Yeah.
next week, next month, next
Next month, next year.
<laughs> about you, my friend.
<laughs>